มาครับพี่น้องมันนี้อ๋อปูครับผม ขั้นตอนแรกทำอะไรแม่เนี่ย
แกะปู
แกะปูแล้วก็
เอามันออก
เอาหมออันนี้คือมั่นมันนะครับผม
ใช่ เอามันออกจากกระดอง
แล้วก็ตัวมันล่ะ
ตัวอกของมันเนี่ยเอามาตำ
อ่ะ อ๋อ
ตำแล้วก็กรองเอาน้ำมันมัน
อืม คิดอยากนะครับพี่น้องมันนี้ไม่ให้แม่เฮ็ดให้ ก็เอาน้ำมันปูนะครับมาตั้งหม้อ ใส่น้ำนิดหน่อย น้ำเริ่มเดือดเท่ากับใส่พริกแกงลงไปนะครับที่เราตำไป ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า รสดี ผงนัว ปลาด น้ำปลาไปครับ เดือดแล้วก็ใส่ผักลงไปครับผม มีหอมผักอีตู ผักกาดย่างแม่เหลืองๆผักกระจอนนะครับ
กากกระจ้อน ชีลาว
อืม
ผักบ้านๆ
อืม
รอให้เดือดแล้วก็พอ
เนาะครับ ได้ที่แล้วครับพี่น้องอืม
มาค่ะพี่น้องคะมื้อนี้พลอยกับแนนสิพามากินเอาะปูนาเอาะปูนาฮ้อนๆอุ้ย
อื ม ไม่ได้กินแต่โดน
บ่ได้กินแต่โดนพี่น้องเคยกินบ่คะพี่น้องคะ
โดนกะลิ
ควนห่วยๆ
ร้อนๆเลยครับผม
หน้าตามันเหมือนซุปผักลาวนะ
ที่มีน้ำ
อืม ซุปผักลาวก็สิประมาณนี้บ่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าซุปผักลาวบ่มีน้ำสวัสดีค่ะกินกับพลอยจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้พลอยกับแนนสิพามากิน
สวัสดีครับ
เอาะปูนาค่ะพี่น้อง
อืมฮ้อนๆข้าวเหนียวกับฮ้อนๆด้วยกัน
ใส่ กันนะ
เคยกินปะ
บ่ครั้งแรกในชีวิตเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
นี่หว่า
อืม
เป็นไง
มันมันนัวๆเด้อค่ะพี่น้อง ใส่ผักเยอะๆผักต้องหลายกว่านี้
อืม
อืมพี่น้องค่ะสายผัก อืม ซดน้ำนัวๆ
อืมอืม
หน้าตามันคือซุปผักลาวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
อืม
อืม ผู้ใดมักผักนี่เฮ็ดเลยจ้าพี่น้อง เมนูนี้ อืม
เอาะปู
เอามันมันมาเฮ็ดบ่
อืมเอามันเอาตัวมันมัน
แล้วก็ตำแม่นบ่ตัวมันตำ
แม่น แม่น
แซ่บ อืม ซดน้ำ
โอ้ส่วนเลยครับพี่เนี่ย
อืม อืม กรอบกรอบ มันต้องใส่ตัวที่บ่ตำนำเดะเนี่ย มันจั่ง เนาะ
อืมซั่วปูอ่ะ
อืมแม่น แซ่บแซ่บนัวนัวผักใส่หยังแหน่ผัก
หอมผักชีลาวผักชีตู
อืม
ผักอีกอีกอันหนึ่ง ลืม ผักกาดที่มันดอกเหลืองๆ
อ๋อ ผักกาดบ่ ผักกาดที่ดอกเหลืองเหลืองมันคือผักกาดหยังคะพี่น้องคะ แม่นค่ะ
ผักกระจร
คะน้าบ่
<laughs>
นัวแรง อืม ได้กินผักคักมื้อนี้ พลอยบ่เคยกินเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
อืมข่อยกินแต่น้อย
บ่
ย่าให้ได้กิน
อืม
ลูกสาวก็มักกันนี่ไอ้ยา
อืม อืม แต่
อืม
กินมันกินเผ็ดปานนี้ติ
บ่อันนี้เราเฮ็ดเองไง
จ้ะ
ข้อยกะบ่ถูกข้อยใส่พริกหลายแต่แม่เลาเฮ็ดเลาใส่พริกนิดเดียว
อืม อุ่นท้องแล้วค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากที่กินแต่ตำใช่ไหม
อืม
อันนี้ได้กินข้าวแล้ว อืมเหลืองมันปูเหลืองๆเนาะค่ะพี่น้อง คิดกินอันนี้แล้วคิดพ้ออิหยังก่อป่นอ่อมกบบ่
อืม
อืมรสเดียวกันเลยค่ะพี่น้องค่ะแม่นบ่เคยกินอยู่บ่อ่อมกบ
เฮ้ยคล้ายๆ
อืม อืมข้าวสวย เอ๊ยข้าวเหนียว
เหนียวห่อน
ข้าวเหนียวร้อนร้อนนัว น้ำนัวมาก
ๆนัวน้ำมันเนาะ
อืมอืมค่ะกล้ามกล้ามปูอืมกรอบโตมันก็ตำใส่นำกันนะคะพี่น้องอืม
สุดคำใหญ่ๆอืม
อืมอืมแซ่บ
เมนูลาวๆแซ่บอยู่แล้ว
อาหารอีสานอืม
ให้ผู้คนเขาก็ใส่ปลาไปเด็ปลาดุก
จ้ะ
อืมปลาปูใส่ปลาดุก
มันเฮ็ดให้มันเนื้อหลายบ่
บอกเลยใส่เป็นต้นนี่แหละ
อืมอืมอื คำใหญ่ๆ อืม มันค่ะพี่น้องค่ะ อืมกินผักแซ่บคักเด้อมื้อนี้
อืม
พี่น้องเคยกินบ่จ้าพี่น้องค่ะ อืม อืมน้ำมันปู
อืม
อืม คันแม่นป่นเนาะค่ะพี่น้อง ผู้เฒ่า
พูดปู
สมัยแต่กี้เพิ่นก็ เอาข้าวลงซงบ่
โอ้โหอืมเฮ้ย
เคยเห็นบ่ ยายเฒ่าแหม ป่นเหลือน้อยน้อยจั่งซี้เลาเอาข้าวลงซงเลยเด้อค่ะพี่น้อง
อืม
อื้อหือ อื้อน้ำมันปู นัว แซ่บ
ครับ
อืม จักคำก่อน
เอาไหม มาฝ่าวดิ
หือ
มาฝ่าวดิ
เด้อ
อืม เรียนอยู่นี่
ฟ้าวไปไสบัดนี้
อืม
อื นัวนัว
แซ่บแปลว่าโต๊ะเขาเอียงวะนี่
อืม
อืม
เอาละค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ก็อิ่มแล้วนะจ๊ะถ้ากินหมูมันกินว่าสุภาพพลอยกับแนนขอโทษขออภัยด้วยจ้ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ